ครับ ก็ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องซักผ้าซัมซุง รุ่น สิบกิโลกรัมนะครับ ถังเดียวฝาบน มาดูรุ่นกัน ครับ รุ่น ดับเบิลยู เอ หนึ่งสอง วี ห้า นะครับ อาการที่เสียก็คือ กดสั่งงานได้หมดนะครับ ซักแห้งก็ได้ แต่เวลา เราจะซักเราเปิดน้ำไม่เข้าเครื่อง เสียงวาล์วเสียงอะไรก็ไม่ทำงานเงียบไปหมดเลยครับ อ่า เดี๋ยวดู อาการนะครับ เดี๋ยวดูอาการเดี๋ยวเสียบปลั๊กแป๊บนึง นะครับไฟเข้าปกติ เดี๋ยว ปิดเปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเปิดเครื่องใหม่ก่อน เปิดเครื่อง กดเพ กดเพนะครับปุ่มนี้ ถังชั่งน้ำหนักอยู่นะครับเนี่ย ชั่งน้ำหนักกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ รอสักครู่ เงียบไม่มีเสียงอะไร เดี๋ยวอันดับแรกมาเช็คสาย แล้วก็มาเช็ค โซลินอยด์ตัวนี้นะครับ เช็คโซลินอยด์ว่าเสียไม่เสียนะครับเปิดน้ำเข้า นี่ น้ำไม่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาไล่วงจรกันก่อน ครับ หลังจากไล่วงจรแล้วก็ เช็ควงจรละเอียดแล้วครับปรากฏว่า โซลินอยด์ตัวนี้ไม่เสียนะครับ ตัววาล์วเปิดปิดน้ำไม่เสีย สายตัวนี้ก็ไม่ขาด มันจะมีสายสีเหลืองสีน้ำตาลนะครับ ไม่ขาด มันจะอยู่จุดเราดูจุดมันครับ จุดเข้ามัน นะครับ สายสีสีน้ำตาลกับสีเหลือง สายสีน้ำตาลจะเข้าจุดนี้ครับ สายสีเหลืองก็จะเข้าจุดนี้ ก็ลองวัดดูไม่ขาด วัดไฟจุดนี้ไม่มา ก็แสดงว่าเป็นที่บอร์ดนะ ก็เลยทำการเช็ดบอร์ดนะครับเดี๋ยวหงายให้ดูนะครับ มันจะเลอะหน่อยบอร์ด ครับ ปรากฏว่า ไตแอกตัวนี้ไปเจอไตแอกตัวนี้ไหมนะครับ ครับ ไตแอกตัวนี้ ไตแอกตัวนี้ไหมครับ ก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปแล้วก็มาเปิดเครื่องดูก็เหมือนเดิมครับ จากนั้นก็ ลองไล่ขาตัวนี้ดูผ่าน R ครับ แล้วก็วัดดูว่า มีปิ้นวงจรขาดไหม ก็ปรากฏว่าขาดครับเนี่ย มันจะต่อเข้าตัว ไอ ซี เจ็ด นะ ขาตรงขาที่สามนะครับ ตัวปรากฏว่าตัวนี้ขาด ขาดก็เลย ใช้สายไฟครับ ใช้สายไฟมาจำ ต่อแทนปิ้นไปเลย ครับ ขาดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ มาลองดูก็ปรากฏว่าใช้ได้นะครับ สรุปก็คือ ตัวไตแอกตัวนี้ไหม้ แล้วก็ ปิ้นขาด ปิ้นขาด ต่อแล้วก็ใช้ได้ เดี๋ยวมาลองกัน ดูนะครับเดี๋ยวมาลองดู ว่าน้ำจะเข้าเครื่องไหมครับ เดี๋ยวดูก่อน ถ้า ถ้าใครมีปัญหาเจออาการนี้ก็ลองเช็คดูนะครับ อาจจะเจอเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเจอที่น้ำไม่เข้าก็จะเจอ พวกนี้แหละส่วนมากหลักใหญ่ๆเลยนะครับ โซลินอยด์ตัวนี้ตัววาล์วปิดเปิดน้ำเนี่ยเสีย ส่วนมากนะครับแต่ตัวนี้ไม่เสียครับ จะเสียอยู่ที่บอร์ด เดี๋ยวเรามาเสียบไฟดูกันฮะ เพื่อกันช็อตนะครับต้องใช้พลาสติก เดี๋ยวปิดใหม่เดี๋ยวไปตั้งต้นใหม่นะครับ อันดับแรก กด เริ่ม ชั่งน้ำหนักนะ ชั่งน้ำหนักปกติชั่งน้ำหนักแล้ว เดี๋ยวมาดูโซลินอยด์กันว่า ครับมีเสียงน้ำเข้าแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวฝาเปิดดู นี่ครับน้ำเข้าแล้วครับ วันนี้ซ่อมบอร์ดนะครับอาการน้ำไม่เข้า เครื่อง ได้คำสั่งปกติทุกทุกอย่างครับ โอเคแล้วครับเครื่องนี้ครับ โอเคแล้วครับใครมีปัญหา อาการนี้ก็ลองไล่ดูนะครับ ซัมซุงสิบกิโล ปั่นแห้งได้ แต่เวลาจะเปิดน้ำเข้าเครื่อง น้ำไม่ไหลนะครับ โอเคแล้วครับ ครับ หลังจากที่ประกอบเครื่องไปแล้วก็มาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะ ส่งลูกค้าถึงมือลูกค้าเราก็ต้องลองสัก ครั้งสองครั้งนะครับ ตอนนี้ลองไปครั้งหนึ่งแล้วก็โอเคใช้ได้ ก็มาลองอีกครั้ง เดี๋ยวซักเสร็จแล้วก็เราก็จะ ทำการส่งลูกค้านะครับ ก็น้ำไหลปกติซักได้ปกติปั่นแห้งปกติครับ ครับ ก็ บางคนก็เม้นมาถามนะครับ ที่เราลง YouTube ไปแต่ว่า บางครั้งเราก็ยังไม่มีเวลาตอบนะครับก็อย่าว่ากันนะครับ ก็ให้มีเวลาแล้วก็มาตอบทีหลังนะครับเพราะว่า งานจากร้านสมัยทีวีครับก็เยอะครับทำธุรกิจหลายอย่างครับ ทั้งทำสวนทั้งขายจานแล้วก็มา ซ่อมทีวีซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ ก็ต้องมีอาชีพหลายอย่างนะครับถึงจะไปรอดทุกวันนี้ครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามี โอกาสดีๆเครื่องไหนที่มันยากหน่อยก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ